สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงปรากฏการณ์ทางการเมืองในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ก็คือพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งแต่ว่าไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล และแนวทางที่เราจะนำมาอธิบายในวันนี้นะคะ ก็คือ Rational Choice ค่ะ ค่ะ ตามแนวคิด Rational Choice นะคะ เขาก็ได้อธิบายไว้ว่านักการเมืองและกลุ่มผู้มีอำนาจก็จะตัดสินใจโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเอง แล้วก็จะเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับตนเอง ภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่นั่นเองค่ะ ทางเลือกพรรคก้าวไกลนะคะ พรรคก้าวไกลก็เลือกที่จะยืนหยัดในนโยบายและก็อุดมการณ์ของตนเอง แม้ว่าจะถูกขัดขวาง จากกลุ่มผู้มีอำนาจเดิม แต่พรรคก้าวไกลก็ไม่ยอมลดนโยบาย ซึ่งก็ทำให้ กลุ่มผู้มีอำนาจเดิมนี้นะคะ กลัวว่าพรรคก้าวไกลจะมาลดอำนาจของตน แล้วก็กลัวว่าตนจะเสียอำนาจไปในที่สุดค่ะ
ทางเลือกพรรคเพื่อไทย เลือกแยกทางกับก้าวไกล เพราะการจับมือกับพรรคอื่นช่วยให้มีโอกาสเป็นรัฐบาลมากขึ้น แม้จะขัดกับเจตนารมณ์ของประชาชนบางส่วน แต่การอยู่ในอำนาจทำให้พรรคสามารถรักษาฐานอำนาจ และอาจใช้รัฐเป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายบางอย่าง ทางเลือกสว เลือกขัดขวางก้าวไกล ไม่โหวตให้ก้าวไกล เพราะมองว่าก้าวไกลเป็นภัยต่อโครงสร้างอำนาจที่พวกเขาควบคุมอยู่ หากปล่อยให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล อาจนำไปสู่การลดอำนาจของสว หรือปฏิรูปกองทัพ ดังนั้น สว ใช้กลไกทางกฎหมายขัดขวางก้าวไกล แม้ว่าจะขัดกับผลการเลือกตั้ง
พรรคขนาดกลางอย่างเช่นภูมิใจไทยและพลังประชารัฐ เลือกสนับสนุนเพื่อไทยเข้ามาจัดตั้งรัฐบาล ก็เพราะว่าจะได้เข้าร่วมรัฐบาลและได้เข้าถึงงบประมาณของรัฐ พรรคเหล่านี้ต้องการอยู่ในอำนาจเดิม แต่ไม่อยากเผชิญแรงเสียดทาน จากกลุ่มอำนาจเดิม จึงเลือกที่จะสนับสนุนเพื่อไทย เพราะเพื่อไทยมีโอกาสที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลสูงกว่า บทสรุปก็คือ ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ ไม่ใช่เพราะชนะไม่ขาด แต่เพราะทุกฝ่ายมองว่าหากก้าวไกลเข้ามาเป็นรัฐบาล จะไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของการเมืองไทยสะท้อนให้เห็นว่า แต่ละฝ่ายเล่นเกมการเมืองเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองมากกว่าที่จะเคารพเสียงจากการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว Rational Choice Approach ช่วยอธิบายว่าทำไมแม้พรรคก้าวไกลจะชนะการเลือกตั้ง แต่จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ ก็เพราะว่าทุกฝ่ายเลือกทางที่ให้ผลประโยชน์สูงสุดแก่ตนเอง ขอบคุณค่ะ